โอ้ย
เตรียมตัวไปพ่อใหญ่
อ่อนซ่อนเลย
อ่อนซ่อนหยังอ่อนซ่อนหยัง
มื้อนี้ อ่อนซ่อนหมอลำหลาย
อ่อนซ่อนหมอลำหลาย
สำหรับชาวพี่น้องร้อยเอ็ด
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง ว่ามื้อแลงนี่วันที่ 27 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 จักบุญบั้งไฟจักบุญประจำปีจักโอ้ย
นี่ล่ะเพิ่นว่าเมืองอีสานมันเป็นเมืองมักม่วนแม่นบ่บัดนี้ถือว่าจังหวัดร้อยเอ็ดมื้อวันที่
อืม อืม
27 พฤษภาคมมื้อนี้พี่น้อง
อืม
เป็นวันหมอลำโลกเลยก็ว่าได้
ปาด
เป็นหยังติพ่อใหญ่หมอลำระดับแนวหน้าของเมืองไทย
เออ อืม
มาทำการแสดงอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องโดยมิได้นัดหมาย
อืม โบย
โดยมิได้นัดหมายพร้อมเด้พ่อใหญ่ ข่อยอ่อนซ่อนละบัดนี้สิไปจังใดฮะนี่ผู้ลางคนก็ว่าหะห่านนั่นหะห่านนี่จังซี่แหม
อืม
มีรถปิกอัพมีรถอีหยังก็ขี่ไปหาเวทีนั่นแน่เวทีนั่นแน่เพราะว่าแต่ละเวทีนี่มันก็บ่อยู่ไกลกันปานใดน่ะนะ
ละนั่นอยู่ไสแน่เว้าสู่พี่น้องฟังกันนะ
เริ่มจากคณะแรกเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
คณะแรกนี่เสียงอีสานของคุณแม่นกน้อยอุไรพรพี่น้องอันนี้อยู่อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ด
อืม สารพันเพิ่นดังตัว
เพิ่นดัง
สารพันบ้านหนองฮีนั่น
แมนเพิ่นดังอันนี้เป็นงานบุญบั้งไฟ
อืม
เป็นงานบุญบั้งไฟของ ชาวอำเภอหนองฮีเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
ตามด้วยคณะที่สองของพอวี
อืม
วีรพงษ์วงศิลป์นั่นก็คือศิลปินผู้ไทยอันนี้ทำการแสดงอยู่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง
อืม อืม
ค่ะอันนี้ก็สุดยอดหมอลำคือกันเด้ของพอวีนี่
อืม
อันดับที่สามคำผุนร่วมมิตร
อืม
นำทีมโดยนางเอกสาวสวยเสียงดี
อืม
บาสปัทมนันท์
อืมแล้วก็พระเอกหนึ่งพระรานชัย
คำผุนร่วมมิตร หนึ่งพระลานชัย
อืม
คนจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละพระเอกหนึ่งพระลานชัยก็ได้ อันนี้ทำการแสดงอยู่อำเภอหนองพอกพี่น้องจังหวัด้ร้อยเอ็ดสำหรับคำผุนร่วมมิตรเนาะผู้ใดอยากไปให้กำลังใจแฟนคลับของคำผุนร่วมมิตร
โอ อืม
อันดับที่สี่ซานเล้าบันเทิงศิลป์
อืม
ของพระเอกบูจักรพันธ์พ่อใหญ่
อืม
อันนี้อยู่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดอันนี้ก็ไกลๆเฮาเด้อพ่อใหญ่
อืม มีสั้นเล่านี่แหละอยู่ไกลก่อนหมู่
ค่ะแยกออกมาเนาะ
นอกนั้นเป็นกลุ่มเดียวกันเลย
อยู่โซนเดียวกัน
แล้วนี่ขาดบ่ได้พี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ซึ่งถือว่าเป็นหมอลำคิวงานหนาแน่น
ค่ะ
เมื่อคืนนี่ก็อยู่ทางโพนทราย
ค่ะ
มื้อนี้วันที่ 27กับมาบุญบั้งไฟคือกันพี่น้อง
ค่ะ
บุญบั้งไฟทางโรงเรียนสองพี่น้องอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่ละ
ค่ะ ค่ะ
องค์ที่6
วงที่หกใจเกินร้อยของพระเอกบอยศิริชัยพี่น้อง
อืม
อันนี้ทำการแสดงอยู่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม แมน
แล้วก็อันดับที่เจ็ดนี่บ่แม่นอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดดอกพ่อใหญ่แต่ว่ามันอยู่ติดกับจังหวัดร้อยเอ็ด
อืม
นั่นก็คือเสียงวิหกของพระเอกนกพงศกร
อืม อยู่อำเภอกุชินาราย
อำเภอ กุชินารายณ์
แต่ว่ากุชินารายนี่มันไปติดโพนทอง
ติดอำเภอโพนทองพี่น้อง
ก็เลยว่าพี่น้องร้อยเอ็ด
ค่ะ
สิได้เบิ่งหมอลำหลายว่าซั่นซะ
ค่ะ แล้วก็อันดับที่8ขวัญใจแฟนอยู่อำเภอเสลภูมิของพระเอกแม่นจักรพันธ์
เสลภูมิบ่แม่นสองวงเลยบ่
สองวง
เสลภูมิมี
เซ
ของผู้ใดนี่เสลภูมิมี ใจเกินร้อย ใจเกินร้อยกับขวัญใจแฟนๆเด้อพี่น้องเด้อ พระเอกบอยกับ พระเอกแม่นวางสันซักกับลูกพ่อเดียวกันนั่นล่ะ
เป็นลูกคอเดียวกันเป็นอายเป็นน้องกัน
ลูกพ่อเอะคือกัน
ค่ะ แล้วบัดที่นี่เฮาสิไปจังไดพ่อใหญ่คือหลายแท้ข่อยเลือกบ่ถูก อยากไปเบิ่งวงนั้นก็เสียดายวงนี้อยากไปวงนี้ก็เสียดายวงนั้นแหม แต่ว่าข่อยเดาทางจะออกอยู่
<laughs> ข้อยสิไปใกล้ๆนี่ล่ะ ข้อยสิไปหาลูกหาเต้าข้อยสิไปสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่าสาวน้อยเพชรแพงถือว่ามื้อนี้ห่างจากบ้านพญพันไประยะทางก็สิประมาณจัก10 โลเศษ
ค่ะก็บ่ไกลแต่ว่ามื้อวานเนาะมื้อคืนวันที่26ตอนแรกข่อยเข้าไปเช็คคิวงานข่อยนึกว่ามันคิวว่างพ่อใหญ่แต่ว่านั่นล่ะพ่อตั้งแต่ว่าคือจังว่าคิวว่างจังซี่เนาะผู้จัดเพิ่นก็บ่รอช้าเด้ฟ้าวดึงมาเลย
แม่น แต่ว่าน่าสิว่าว่างบ่ก็น่าสิบ่แม่นดอก
นั่นล่ะ ค่ะ
น่าสิเป็นประมาณว่า ยังบ่ทันได้มัดจำกันอีหยังจังซี่บ่แต่ว่าน่าสิมีคิวงานเพิ่นก็รอ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็พอตาคิวหลุดปึ๊บเพิ่นก็มีผู้จ้างโลดดอกสาวน้อยเพื่อนแพง
ค่ะ ค่ะ
ย่านแต่บ่มีคิวให้พี่น้องเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
แล้ว ช่วงนี้เนาะมันเป็นฟ้าเป็นฝน
ค่ะ
หลายๆวงก็โอ้ย
มื้อวานนี่ฝนตกมืดมือพี่น้องอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเทิงฟ้าเทิงลมเทิงฝนมาพร้อมกัน
ย่านฝนตกหั่ม แต่ว่าสาวน้อยเป็นแพงกับปลอดฝนอีกคือเก่าพอยามคืนก็บ่ตก
ค่ะ ค่ะ
ก็ว่ามื้อเช้านี่ลำสอดแจ้งพุ่นตัว
แล้วบัดนี้มื้อวานหลายๆคนถามเข้ามาพ่อใหญ่อันพ่อใหญ่อันคำผานเราไปไสแล้วลงเราคือลงคลิปซ่าแท้มื้อวานนี่พ่อใหญ่เล่ายากพี่น้องยากอันบ่แม่นยากอีหยังดอกยากงานบุญบั้งไฟทางจังหวัดยโสธร
อืม
มื้อนี้เพิ่นมีบุญบั้งไฟอยู่ทางพุละทางด้านทางบ้านของหมอลำซิ่งแพรวพราวแสงทองแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะแล้วก็ทีมงานเฮาบางส่วนก็เดินทางไปพุ่นละ
อืม อืม อืม
แต่ว่ามื้อวานนี่พ่อใหญ่เราอยากเฮ็ดปลัดขิกให้เพิ่นอยู่
เฮ็ดปลัดขิก <laughs> สามอัน
เฮ็ดปลัดขิกใหญ่พี่น้อง
เฉียบตาย
บ่แม่นเฮ็ดง่ายๆเด้ปลัดขิกก็ได้เนาะ
เออ ทั้งท่าสีพร้อมสีมันต้นแหงยอมไปส่งเพิ่นหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
เออนั่นละพี่น้องช่วงนี้ก็ถือว่าบุญประเภทนี้ เดือนหกบุญเดือนหก
ค่ะบุญบั้งไฟเดือน6ค่ะ
บุญบั้งไฟ ช่วงนี้หลายๆบ้านก็ว่าจัดประเภทนี้กันคู่มือ
ค่ะ
นี่มันยังมันก็ยากตัวเพราะว่า ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปตั้งแต่กี้บุญบั้งไฟก็บ่ได้ขออนุญาตปานใดเด้
ค่ะ ค่ะ
มันบ่ใครมีสนามบินคู่มือนี่สนามบินมีทุกจังหวัดแม่นบ่ล่ะ
คือบ้านเฮานี่พ้องตาเทียงเขาเจ้าเศร้าให้จูแล้วเด้พ่อใหญ่เพราะว่าเครื่องบินเพิ่นขึ้นเนาะ
โอ้ยขึ้นสูงคือหยังนี่เนาะบั้งไฟเนาะตามเครื่องบินเฮ็ดจังไดนั่นล่ะมันอันมองใดมันติดเส้นทางการบินจังซี่เพิ่นก็บ่อนุญาตให้จูด
ค่ะ
มันต้องเช็คมือเช็คเว้นกันพุ่นเด้
ค่ะ
และส่วนใหญ่ก็บ่เกิน4โมงแลงก็เรียบร้อยแล้วเซาให้จูดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ได้ยินทางบอสโจว่าสิเอาบั้งไฟไปจูดได้มื้อนี้
เอาไป
กับพ่อใหญ่แหลม
อ๋อกับพ่อแหลมไปจูดทางใดล่ะ
ไปศรีสมเด็จพะนะ
อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด
เพิ่นว่าอยู่ผู้ใดสิไปจุดไฟนำมันข่อยบ้านเด้อพะนะโอ้ข่อยคานไปแต่ดอก คือข่อยย่านบั้งไฟพ่อใหญ่แหลมแตก
ข่อย นี่ล่ะข่อย
โอ้ยสาธุปากบ่ดี
ยอม
มื้อนั้นหน้าบูดบูด
ข่อยยอม
พ่อใหญ่แหลม
ผู้ใดถามก็บ่อยากเว้านำ
ผู้ใหญ่แหลมปากบั้งไฟเราแตกแต่ว่ามื้อก่อนมื้อหนึงหั่นอารมณ์ดีผิวปากปิดๆได้รางวัลที่สอง
ค่ะ ค่ะ
บั้งไฟพ่อใหญ่แหลมเทิงได้อึ่งไข่ โอ้ยอ่อนซ้อนน้ำเหล้ามื้อนี้ก็สิไปลุ้นอึ่งไข่อีก
ค่ะ
ไก่พอแหลมมันหมานเด้อพอเด้อให้ขึ้นสูงๆลงซ่าๆเฮ็ดเวลาให้ได้หลาย
นี่ล่ะ เพิ่นว่า ขึ้นสูงๆติลงซาๆเฮ็ดเวลาได้หลายๆนี่ล่ะเพิ่นว่าพ่อใหญ่มักไผมักมันเนาะคือจังพ่อใหญ่นี่เราก็มักอันบั้งไฟบุญบั้งไฟคือกันแต่ว่าข่อยบ่มักพ่อใหญ่
สิไปกินข้าวนำ มือแห่บ่ปานใดเด้
ข่อยย้าน เป็นหยัง
มือแห่ข่อยบ่มักข่อยอันนั้นสร้างผาแดง
มัก เป็นหยัง
ข่อยว่าล่อโพด <laughs> ล่อเกินหน้าเกินตา
งำติ งำมักแต่มือจูดแม่นบ่
มักมือจวดอยากไปเบิ่งบั้งไฟลาน
ข่อยย้าน
ขึ้นสูง
ข่อยย้านข่อยเห็นข่าวแล้วข่อยก็ย้านบุญบั้งไฟก็ได้
ๆสิหามือไปเบิ่งบุญบั้งไฟมือจูดจังมืออยู่ศิลาพี่น้องเนาะ
ก็ นั่นล่ะพี่น้องผู้ใดไปเที่ยวการเที่ยวงานเนาะบุญบั้งไฟก็ระมัดระวังเจ้าของนำดูแลเจ้าของนำนั่นล่ะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
บางเทื่อมันก็เสี่ยงอยู่เด้ก็อันตรายอยู่
แต่ว่าเรื่องรถเรื่องลาก็บ่น่าเป็นห่วงญาติแน่ตะคนนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าบุญบั้งไฟ ประเพณีไงสิเพิ่นมีประกันเด้ประกันวงเงินหลายแห่ง
อืม อืม
วงเงินเป็น10 ล้านบางหม่อง
อืม
นั่นล่ะแต่ว่าคนเฮาก็มันเจ็บมันเป็นมามัน
มันเอาคืนบ่ได้
มันเอาขึ้นมาได้
ค่ะ
หลายๆครั้งก็ได้ยินข่าวบ่ดีบั้งไฟแตกใส่คนนี่จังซี่ล่ะระมัดระวังเอาพี่น้อง อย่าไปอยู่ไกลหลายเฮาอยู่ไกลๆแน่ก็ได้หาหม่องเตรียมหม่องหมอบพร้อมเด้ไปเบิ่งไฟบ่มันธรรมดาเด้
ค่ะ แม่น
จังซั่นเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงชาวร้อยเอ็ดเฮาผู้ใดสิไปเบิ่งบังไอ้หมอลำหม่องใด
หมอลำคณะใด มาบอกข่าว
ก็เลือกเอามักไผมักมันนั่นล่ะมักวงใดก็ไป
ค่ะ มักไผมักมัน ค่ะ
หรือว่ามักคู่วงก็ แล่นหาเอาคือเขาว่า
เออแล่นหาเอา
ไปเบิ่งเต้นโซ่
อืม
เต้นโซ่เช็คซาวสาวน้อยเพลงก็จังแจดไป อันทางเสลภูมิไปเบิ่งใจกันลอยใจกันลอยแจดกลับขึ้นมาเบิ่งขวัญใจเป็นแฟนขวัญใจเป็นแฟนก็แจดกลับขึ้นมาเบิ่งสาวน้อยอีก
ค่ะ
เอ้ยออดซ่อนเตยล่าซีวงหมดตัว
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆกัน
กะ นั่นล่ะพ่อใหญ่มื้อแลงก็เป็นกำลังใจให้เมื่อสุคณะนั่นล่ะเนาะเสียงอีสานบอกพ่อใหญ่เสียงอีสานสาวน้อยเพชรบ้านแพงขวัญใจแฟนพระเอกแม่จักรพันธ์
แมน ใจเกินร้อย
หมอลำใจเกินร้อย
สร้างเราบันเทิงศิลป์
ซ่านเหล่าบันเทิงศิลป์
ศิลปินผู้ไทย
ค่ะคำผุนร่วมมิตรเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ว่ากันไป
ว่ากันไปมักไผมักมัน
จังซั่นล่ะพี่น้องแล้วไปพ้อกันมื้อแลง
ค่ะ ค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปยายผานไปคือเก่าเหมือนเดิม แต่สิไปรูปแบบไหนเบิ่งก่อนโอ้ยเจ็บชิงข่อยเป็น
ถ้า
<laughs> จะเป็นหยังเนาะช่วงนี้ยากยายฟอกยายฝุ่นกระพองเอาจังซั่นเด้อพี่น้องเด้อ
ถึงยายฝุ่น ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาจากพี่น้องไปก่อนแล้วมาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ